สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำความเข้าใจเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำสมาธินะครับ จูนจิตกับจักรวาลทำสมาธิแบบ เน้นความรู้สึก เพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะครับ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันทำความเข้าใจ นะครับแล้วก็ ฝึกในการทำสมาธินะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึก นะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะครับนี่คือหัวข้อที่เราจะ มาเรียนรู้มาพูดคุยกันนะครับมาทำความเข้าใจ แล้วก็ฝึกปฏิบัติการทำสมาธิในเรื่องนี้กันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ พิมพ์พร้อมเข้ามาได้นะครับพร้อมว่าเราจะรับการเรียนรู้ และพร้อมที่จะทำสมาธินะครับเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านนะครับ เพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว ความ สัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เรานะครับปรารถนาที่จะให้มี นะครับปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้นกับเราในอนาคต และก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา พูดคุยนะครับทำความเข้าใจนะครับเรียนรู้แล้วก็ทำสมาธิในเรื่องของการ จูนจิตกับจักรวาลนะครับแบบเน้นความรู้สึกเพื่อบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินกันนะครับ การทำสมาธินะครับการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ คือ การที่เรานะครับ จะต้องจดจ่อและเสริมสร้างความรู้สึกที่ต้องการเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงิน การทำสมาธิแบบนี้นะครับจะช่วยให้คุณนะครับเชื่อมโยงกับความรู้สึกภายใน เพื่อเสริมสร้างพลังใจและดึงดูดความมั่งคั่ง นะครับอันนี้คือหลักในการทำสมาธิแบบเน้น ความรู้สึกนะครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆทำความเข้าใจกันไปทุกวันนะครับ พอถึงวันหนึ่งนะครับที่เราเข้าใจ ทุกขั้นทุกตอนนะครับ อย่างละเอียดแล้วนะครับเราก็จะ สามารถที่จะ ดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราต้องการเข้ามาได้แบบอัตโนมัตินะครับ สำหรับในเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ในเรื่องของการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกเพื่อบรรลุเป้าหมาย ทางการเงินนะครับ ครูนะครับก็จะมาแนะนำอยู่ใน2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในเรื่องของการ ในเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับ ในการทำสมาธิแบบ เน้นความรู้สึกนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับ ส่วนที่2นะครับที่จะทำนะครับ ที่จะนำมาให้กับเราได้รับรู้นะครับ ก็คือในเรื่องของการฝึกนะครับ การฝึกปฏิบัติในการทำสมาธินะครับ แบบเน้นความรู้สึกนะครับ โดยคุณครูนะครับ จะเป็นผู้นำนะครับ เป็นผู้นำในการทำสมาธิให้กับทุกท่านนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือเป็นผู้นำให้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรา เข้าใจขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถที่จะ ทำด้วยตนเอง ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปถ่ายทอดให้กับคนที่เรารักนะครับ ให้เขาได้มีการเรียนรู้ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำสมาธินะครับ เบื้องต้นถ้าเรานะครับยังไม่ได้ ปฏิบัติยังไม่เคยนะครับ ในเรื่องของการทำสมาธิแบบจูนจิตกับจักรวาลนะครับ หรือทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะครับ อันนี้นะครับเราก็เข้ามาเรียนรู้กันนะครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะให้ความรู้แล้วนะครับ ครูผู้สอนนะครับ พร้อมที่จะให้ความรู้กับทุกท่านแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าทุกท่านพร้อมหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามานะครับ เราก็จะ เรียนรู้นะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาพูดถึงช่วงแรกก่อนนะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงของ ขั้นตอนในการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับในช่วงแรกนี้นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการทำสมาธินี้นะครับ ได้แบ่งออกมานะครับ ให้เรานะครับ ทำทั้งหมดนะครับ มีด้วยกัน 6 ขั้นตอนนะครับ นำทั้ง 6 ขั้นตอนนี้ไปปฏิบัตินะครับ แบบต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 6 นะครับ ทำซ้ำๆ ทำสม่ำเสมอ ทำทุกๆวันนะครับ ก็จะทำให้เราเก่งในเรื่องของ การทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับในการทำสมาธินะครับมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับในการเตรียมตัวก็คือ หาสถานที่ที่เงียบสงบและปราศจากการรบกวนนะครับ ที่จะต้องรู้ต่อไปก็คือการนั่งนะครับ หรือว่านอนในท่าที่สบาย นะครับผ่อนคลายร่างกายนะครับ จะใช้ท่านั่งหรือท่านอนในการทำสมาธิก็ได้นะครับทำให้ อิริยาบถของเราที่อยู่ในลักษณะของการผ่อนคลายร่างกายนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวอย่างที่3นะครับก็คือการหลับตานะครับและเริ่มต้นหายใจลึกๆช้าๆ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ภาวะสมาธินะครับนี่คือขั้นตอนที่1นะครับในการเตรียมตัว เพื่อที่จะทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ พร้อมแล้วไป ต่อขั้นตอนที่2กันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนที่2นะครับก็เป็นการจดจ่อกับการหายใจนะครับ เราจะต้องจดจ่อกับการหายใจนะครับเป็นขั้นตอนที่2นะครับหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกนะครับ หายใจเข้าลึกๆแบบนี้นะครับแล้วก็กั้นไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ หายใจออก ช้าๆนะครับผ่านทางปากนะครับ เราหายใจเข้าทางจมูกนะครับ ลึกๆนะครับ แล้วก็ หายใจออกทางปากยาวๆนะครับ <coughs> ต่อไปเลยนะครับ ให้เรานะครับ จดจ่ออยู่กับลมหายใจเพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ทำให้จิตใจของเราให้สงบนะครับอันนี้คือเป็นขั้นตอนที่2นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่3นะครับในการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือการสร้างภาพในจินตนาการนะครับ การสร้างภาพในจินตนาการนะครับให้เรานะครับ จินตนาการนะครับถึงสถานการณ์ที่คุณได้รับเงินหรือประสบความสำเร็จทางการเงินนะครับ เป็นการนะครับจินตนาการถึงสถานการณ์ที่คุณได้รับเงิน หรือประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับ ให้มองเห็นภาพตัวเองในสถานการณ์นั้นอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เราต้องฝึกในการจินตนาการนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่3นะครับสำหรับท่าน ที่จินตนาการ เก่งอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไปได้ง่ายสำหรับท่านที่จินตนาการนะครับ ยังไม่เก่งนะครับ ก็ สามารถที่จะฝึกนะครับเราสามารถที่จะฝึกการจินตนาการนะครับให้เห็นเป็นภาพแล้ว เรานะครับ ในสถานการณ์นั้นนะครับเรามองเห็นตัวเราอยู่ในสถานการณ์ ในภาพ ในจินตนาการของภาพนั้นนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 4 กันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการสร้างความรู้สึกนะครับ ให้เรานะครับรับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเรานะครับเมื่อคุณได้รับเงิน หรือประสบความสำเร็จทางการเงินนะครับ แล้วก็รู้สึกนะครับถึงความสุข ความพอใจ ความมั่นใจ และความสงบนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ ในการเสริมสร้าง ความรู้สึกนะครับ เป็นไงบ้างครับผ่านมานะครับ 4 ขั้นตอนแล้วนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ในการที่เราจะทำสมาธินะครับ แบบเน้นความรู้สึกนะครับ ทั้งหมดมี 6 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่ 5 กันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 ก็เป็นการยืนยันเชิงบวกนะครับ การยืนยันเชิงบวกนี้ครับให้นะครับให้ทุกท่านให้ทุกคนนะครับ ใช้คำยืนยันเชิงบวกนะครับ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่น ในความสามารถของคุณในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะครับ ให้ใช้คำยืนยันเชิงบวกนะครับ เช่นคำพูดนะครับคำพูดนะครับ หรือ พูดนะครับ หรือว่าคิดนะครับ คำยืนยันเช่น ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง หรือฉันสมควรได้รับความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ฉันสมควรได้รับความเจริญรุ่งเรือง อันนี้ก็คือเป็นคำยืนยันเชิงบวกนะครับ เราพูดหรือคิดนะครับ ยืนยันคำพูดนะครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ความสามารถของเรานะครับ ในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินนั้นนะครับ ไปที่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ เป็นขั้นตอนที่ 6 นะครับ เป็นขั้นตอนการสู่สภาวะ ปกติของเรานะครับ ในการที่เราเริ่มต้นขั้นตอนที่ 1 มานะครับ พอถึงขั้นตอนที่ 6 นะครับ เราจะต้องกลับเข้ามาอยู่ในสภาวะปกติของเรานะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราได้ทำสมาธิ นะครับ เราได้สร้างสมาธิ เราทำสมาธิ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับค่อยๆนำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เปิดตาเรานะครับ ลืมตาเราขึ้นนะครับ และรู้สึกถึงความสงบ และความมั่นใจในตนเองนะครับ หลังจากที่เราทำสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้รับนะครับ ก็คือความสงบและมีความมั่นใจในตนเอง นะครับ สิ่งที่เราได้รับจากการทำสมาธินี้นะครับ ถ้าเราทำแบบสม่ำเสมอนะครับใน วันเป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกจิตใจนะครับสงบ และสำคัญก็คือมีความมั่นใจในตัวเรานะครับว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับ ทุกท่านแม้กระทั่งครูเองก็เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ปรารถนาและต้องการก็คือความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับ ในเบื้องต้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเงินนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราจะใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสิ่งของนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ได้เงินเลยมีความสำคัญณตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตนะครับ รูปแบบของการแลกเปลี่ยนสิ่งของอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นในเรื่องอื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือ ช่วงที่1นะครับเป็นเรื่องของขั้นตอนนะครับ ในการทำนะครับสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าไม่ได้ซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับ ทุกขั้นตอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ครูนะครับก็จะ นำพวกเราแล้วก็พาพวกเราทำนะครับจนกระทั่งพวกเราทุกท่านนะครับ สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองนะครับ เรามาทวนขั้นตอนนะครับในการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ ทั้ง 6 ขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่1ครับเป็นการเตรียมตัว ขั้นตอนที่2ก็คือการจดจ่อลมหายใจ ขั้นตอนที่3คือการสร้างภาพในจินตนาการ ขั้นตอนที่4ก็คือการเสริมสร้างความรู้สึก ขั้นตอนที่5ก็คือการยืนยันเชิงบวก ขั้นตอนที่6ก็คือการกลับสู่สภาวะปกตินะครับ เราก็จบใน ส่วนของช่วงแรกนะครับ ในเรื่องของขั้นตอนการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ฟัง นะครับติดตามมาแล้วถ้าเกิดยังไม่เข้าใจในขั้นตอนการปฏิบัตินะครับทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนะครับ ก็ทักทายนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เราจะไปกันต่อเลยไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาไม่เป็นการที่จะมา ยืดเยื้อนะครับให้มันเสียเวลานะครับเราจะไปต่อในช่วงที่2กันเลยนะครับ สำหรับช่วงที่2นะครับเป็นเรื่อง ของ การทำสมาธิเป็นการฝึกทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินนะครับ ให้ทุกท่านนะครับหายใจลึกๆหายใจออกช้าๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ให้พิมพ์พร้อม นะครับ ให้ ส่งสัญญาณมาที่ครูด้วยนะครับว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับที่จะไปต่อกันนะครับ มีใครไปต่อไหมครับ ถ้าใครจะไปต่อพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยนะครับแล้วเราจะไปต่อกันณบัดนี้เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ใครพร้อมแล้วก็ให้พิมพ์พร้อมมานะครับ <coughs> จะให้เวลากับทุกท่านสักครู่หนึ่งนะครับเผื่อบางท่านอาจจะ เตรียมตัวยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับก็หรือว่าเพิ่งจะเข้ามานะครับเรา มาทำไปพร้อมๆกันนะครับให้เวลา1นาทีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะครับ สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ หาที่นั่งที่สงบเงียบนะครับไม่มีสิ่งรบกวนนะครับ เตรียมขั้นตอนที่1ไว้รอเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกท่านนะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเราก็จะมาฝึกนะครับในการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงิน นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ นั่งหรือนอนในท่าที่สบายนะครับ ค่อยๆหลับตา และเริ่มหายใจลึกๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าผ่านจมูก และหายใจออกผ่านทางปากนะครับ ปล่อยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย ทุกความคิดและความกังวล ให้เริ่มหายไปในอากาศเลยนะครับ ทบทวนอีกรอบหนึ่งให้กับผู้ที่เพิ่งเข้ามานะครับ นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หลับตา และเริ่มหายใจลึกๆ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าผ่านจมูก และหายใจออกผ่านทางปาก ปล่อยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย ทุกความคิดและความกังวลเริ่มหายไปในอากาศเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ จดจ่อกับการหายใจของคุณ หายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าสู่ร่างกายของคุณ หายใจออกช้าๆ และปล่อยให้ความเครียดและความกังวลหายไป ทำซ้ำ3รอบนะครับ ทำจนคุณรู้สึกว่าสงบและรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ให้ทุกคนสร้างจินตนาการถึงตัวคุณเอง ในสถานการณ์ที่คุณได้รับเงิน หรือประสบความสำเร็จทางการเงิน มองเห็นตัวคุณเองยิ้ม และรู้สึกมีความสุขในช่วงเวลานั้น เห็นภาพตัวเองรับเงินที่คุณต้องการ เห็นภาพตัวเองรับเงินที่คุณต้องการในบัญชีธนาคาร หรือได้รับเช็คค่าตอบแทนที่สูงขึ้น ให้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อคุณได้รับเงินหรือประสบความสำเร็จทางการเงิน รู้สึกถึงความสุขที่ไหลเข้าสู่หัวใจของคุณ รู้สึกถึงความมั่นใจในความสามารถของคุณ ที่จะสร้างความมั่งคั่ง รับรู้ถึงความพอใจและความสงบที่มาพร้อมกับ มมั่งคั่ง ให้ทุกคนพูดกับตัวเองในใจว่า ให้ทุกคน พูดกับตัวเองในใจว่า ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง ฉันสมควรได้รับความเจริญรุ่งเรือง ฉันสมควรได้รับความเจริญรุ่งเรือง เงินเข้ามาหาฉัน ได้ง่ายและต่อเนื่อง เงินเข้ามาหาฉัน ได้ง่าย และต่อเนื่อง ให้ทุกคนรับรู้ ถึงพลังเชิงบวก ที่เข้าสู่ชีวิตของคุณ ให้รับรู้ ถึงพลังเชิงบวก ที่เข้าสู่ชีวิตของคุณ ต่อไปเลยนะครับ ให้ทุกคน มองเห็นตัวเองในอนาคต ที่คุณได้บรรลุเป้าหมายทางการเงิน มองเห็นบัญชีธนาคารของคุณ มีเงินออมมากมาย คุณมีความมั่นใจในอนาคตทางการเงินของคุณ รู้สึกถึงความพอใจ และความสุขที่เกิดขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ให้ทุกคน อยู่ในสภาวะ ความรู้สึกนี้สักครู่นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ให้ทุกคน ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนำความสนใจกลับมาที่การหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ รู้สึกถึงความสงบ และความมั่นใจในตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับ ค่อยๆลืมตา ค่อยๆลืมตาขึ้น และนำความรู้สึกเชิงบวกนี้ เข้าสู่วันของคุณนะครับ ให้นำความรู้สึกนี้นะครับ ให้นำความรู้สึกเชิงบวก ให้นำความรู้สึกสงบ ความรู้สึกที่เรามั่นใจนี้นะครับ เข้าสู่ชีวิตของคุณนะครับ เข้าสู่วันของคุณนะครับ เข้าสู่ความรู้สึกของเราในวันนี้นะครับ แนะนำทุกท่านนะครับ หลังจากการที่เราทำสมาธิแล้วนะครับ ก็อยากจะให้พวกเรานะครับ ทบทวนนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ ตั้งแต่ ขั้นตอนการเตรียมตัวนะครับ จนถึงขั้นตอนที่ 6 นะครับ การกลับสู่สภาวะปกตินะครับ ถ้าเรานะครับ ทบทวนในขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ มีความ เชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องของการทำสมาธิได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจดบันทึกนะครับ ใน การทำสมาธิของเราทุกครั้งทุกคราวนะครับ ในเรื่อง ว่าเหตุการณ์ขณะที่เราทำสมาธินะครับ ที่เราได้รับเข้ามานะครับ ความรู้สึกที่เราได้นะครับ อารมณ์ที่เราได้นะครับ เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ความคิดแวบ นะครับ ต่างๆที่เข้ามาในความคิดของเรานะครับ ให้เราจดบันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็นำ บันทึกที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ ประมาณ ทวนนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเป็นแบบนี้ในคราวครั้งต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะ พัฒนานะครับ ในการทำสมาธิของเรานะครับได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะดึงดูดนะครับ สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนานะครับเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่ชีวิตของเราได้นะครับจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ท้ายที่สุดนะครับของการไลฟ์สด ในวันนี้นะครับก็คือการฝึกฝนการทำสมาธิแบบเน้นความรู้สึกนี้นะครับถ้าเราทำเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น และพลังจิต ของคุณนะครับในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณนะครับ ให้ปฏิบัตินะครับซ้ำๆต่อเนื่องในทุกๆวันนะครับ แล้วก็เป้าหมายนะครับเราก็จะบรรลุถึงเป้าหมาย ทางการเงินของเรา ได้ แบบก้าวกระโดด ได้รวดเร็ว สิ่งที่ เกิดขึ้นกับเราปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราความอัศจรรย์ใจที่จะเกิดขึ้นกับเรา ก็จะมาปรากฏ ต่อหน้าเราเร็วยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความ มั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ